ชาวกัมพูชากว่า 300 คนยังคงปักหลักหน้าด่านคลองลึกอรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้วแม้มีประกาศห้ามข้ามแดนทั้งฝั่งไทยและกัมพูชา เมื่อเวลา 14:50 น.วันที่ 29 กรกฎาคม 2568 ผู้สื่อข่าว รายงานบรรยากาศบริเวณหน้าด่านพรมแดนถาวรบ้านคลองลึก อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วว่า ยังคงมีประชาชนชาวกัมพูชาจำนวนมากปักหลักนั่งรออยู่บริเวณหน้าด่านแม้จะมีการประกาศแจ้งจากเจ้าหน้าที่ว่าห้ามข้ามแดนทั้งฝั่งไทยและกัมพูชาในวันนี้ โดยตลอดทั้งวันชาวกัมพูชายังคงทยอยเดินทางมาจากหลายจังหวัดทั่วประเทศไทย รวมถึงกลุ่มใหญ่จากจังหวัดยะลาที่เดินทางด้วยรถยนต์ และถูกปล่อยลงก่อนถึงด่านประมาณ 1 กิโลเมตร จากนั้นชาวกัมพูชาประมาณ 100 คนได้เดินเท้าเรียงแถวกันมุ่งหน้าสู่หน้าด่าน เพื่อรวมตัวกับกลุ่มอื่นๆที่รอก่อนหน้า เมื่อนับรวมแล้วมีชาวกัมพูชาประมาณ 300 คนที่มารวมตัวบริเวณหน้าด่านคลองลึก โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรคลองลึกเข้าดูแลความเรียบร้อย และอำนวยความสะดวกอย่างใกล้ชิด พร้อมประกาศชี้แจงกับประชาชนเป็นระยะ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ได้ย้ำอย่างชัดเจนว่า วันนี้จะไม่มีการเปิดด่านให้ข้ามกลับประเทศอย่างเด็ดขาด พร้อมขอความร่วมมือให้ผู้ที่ยังรออยู่เดินทางไปยังสถานกงสุลกัมพูชา ประจำประเทศไทย เพื่อดำเนินการในขั้นตอนที่ถูกต้องตามกระบวนการทางการทูตแทน ทั้งนี้กลุ่มชาวกัมพูชาที่มารอยังจุดดังกล่าว ต่างให้ความร่วมมือ และเคารพคำสั่งของเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีบรรยากาศ โดยรวมยังเป็นไปอย่างสงบเรียบร้อย